ต่อไปรัฐบาลนะครับรัฐบาลนะ พิมพ์รัฐบาลเนี่ยพี่น้องเดี๋ยวจะได้ให้ ขอเช็คสัญญาณนิดนึง นะพิมพ์รัฐบาลให้เห็นเนี่ยพี่น้อง รัฐบาลประจำ งวด นะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับงวดประจำวันศุกร์ที่30เนาะ30 ธันวาพี่น้องเข้าดาวใส่ปีใหม่โอ้จวดจัดจวดจัด <laughs> ผู้บ่มีโชคก็ มีโชคใส่ปีใหม่ก็ถือว่าสุดยอดเป็นปีแห่งความร่ำรวยเด้ นะครับรัฐบาลเด้อ รัฐบาลที่อาจารย์ให้ไป นะครับน่าจะเป็นตัวเด่นเนาะ ตัวเด่นใช่ไหมครับ ให้ไปตัวเด่น นะคือตัวเด่นนี้เดี๋ยวจะชี้แจงนะครับตามสูตรนะจะทุกคนจะได้ทำความเข้าใจงวดที่แล้วเด่น0เด่น1 0ก็คือบนนะ1ก็คือล่างเดี๋ยวฟังจากปากนะครับ บนนะก็คือ5เด้อเอาสำหรับไปวิ่งบนคือ5 7คือล่าง แต่อาจารย์ซื้อบนกับล่างเหมือนกันทุกตัวเราก็ไม่รู้ว่าบนไปออกล่างล่างออกบน นะครับฟังจากปากเด้อใครจะเอาไปวิ่งไม่หลุดนะครับรับตังค์ได้เลยเลขวิ่งวิ่งบน5วิ่ง7ล่าง ถ้าจะนั่นก็กันนิดๆกันล่างหน่อยๆนะครับนะอันนี้คือเลขเด่น ต่อไปมาดูชุดเต็มนะครับชุดเต็มนะชุดเต็มเนาะ ขอเอาตัวที่รวมบนล่างนะครับก็คือชุดใบฟ้า พี่น้องนะใบฟ้าพารวย ประจำงวดวันที่30 ธันวาเห็นไหม โปรดสังเกตแต่ว่า7มีโอกาสไปบนได้เหมือนกันเด้อพี่น้อง เน้นนะ ชอบมาก57 59พูดแต่ว่าชุดนี้นะครับเล่นทุกหางเด้อพี่น้องบนล่าง นะคือกันให้เรียบร้อยแล้วอยู่ในมื้อนี้แหละ <laughs> บนล่างไปกลับ บนล่างไปกลับ บนหนักบนล่างหนักล่างสังเกตแถวบนคือบนแถวล่างคือล่าง นะ อันนี้อยู่ที่ สำนักงานสลากกินแบ่งเดี๋ยวมันเป็นธรรมดาเดี๋ยวดูจะให้ดู นะงวดนี้จัดมากจัดหนักจัดเต็มอ้าวนี่ บ่ซื้อสุดใบ2ใบเลยพี่น้องชุด10ใบพวกนี้มันเป็นธรรมดาเนี่ย เห็นไหม ซื้อชุด10ใบได้พี่น้อง <laughs> อ้าวเพราะนั้นบนล่างเนี่ยมันมีความเป็นไปได้หมดนะครับอยู่ประมาณนี้แหละ น่าจะอั้นเด้อ ขนาด อยู่หม่องมันแท้ๆพี่น้องโอ้ยแพงเฮี้ยงเด้อแต่เพิ่นสิเอาไปขายเท่าใดอาจารย์ไม่เล่นแล้วนะ5ใบทุกวันนี้เอา10เลยเนี่ยใส่ปีใหม่ จัดหนักๆตามนี้แหละพี่น้อง มักบ่คันมักก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งหามีโชคใส่ปีใหม่นำกันเนาะ ใครมาไม่ทันก็ แค่ไปก่อเบิ่งย้อนหลังเด้อห้ามแชร์ลงกลุ่มเด้อ <laughs> ห้ามแชร์ลงกลุ่มเด้อพี่น้องห้ามแชร์ลงกลุ่มเด้อนะไม่งั้นที่อาจารย์เด่น5กับ7มันเป็นตัวมัดผลรวมและที่สำคัญเนาะ ฟุตบอลโลกวังหันไหมผลรวมสกอร์ ตรงเลขเข้าเป๊ะ <laughs> แล้วมั่นใจ อยู่ในชุดใบฟ้านี่ทั้งหมดนี่แหละนะครับในชุดเจ้ามือสะดุ้งก็อัดอยู่ในชุดใบฟ้านี่เด้อ นะเป็นเม็ดเดียว รักพี่เสียดายหน่อยว่ากล้าตัด นะ อยู่ประมาณนั้นแหละเนาะ นะครับมักบอพี่น้องชอบบอ มักบอชอบบอ57 59เนี่ยน่าจะอั้นเนี่ยคิดว่า นะครับ57 59 79นะครับนะ เพราะว่าหลักหน่วยของอาจารย์มันได้9ไหม แต่หลายๆสำนักน่าจะเด่น9ถ้าไม่อิงใบฟ้าเหมือนงวดที่แล้วเนี่ยมันก็จะเป็นเด่น9ของอาจารย์นะเพราะนั้นก็เลยเอาชุดที่มันเด่น0เด่น1งวดเมื่อกี้สูตรนี้เดินดีด้วยพี่น้อง <laughs> เอาไปวิ่งเอาเด้อสำหรับข้อวิ่งข้อรูดนะ บน5 7ล่าง แบบนั้นนี่แหละ นะครับแบ่งปันพ่อนี่เด้อพี่น้อง มาเร็วไปเร็วเนาะ มาเร็วไปเร็วนะก็ประมาณนี้นะครับขอ สิ้นสุดการไลฟ์เพียงเท่านี้เด้อ <laughs> มาไม่ทันก็แชร์ไปเฟซตัวเองนะครับอันนี้ มาจัดโดยตรงเลยเนี่ย <laughs> มาที่มองมันโดยตรงนะสนุกเลือกสนุกเลือกเราจะได้เลขชุด3ตัวไหม นะครับเอาเลข3ตัวเป็นหลักนะได้หลักร้อย หายากนะที่โชว์เมื่อกี้หายากมากตลาดใหญ่ตลาดส่งแท้ๆเนี่ยก็จะได้3ตัวราคาแพงมาก นะครับ จะได้นี่เช้าบนล่างเลยค่ะอาจารย์แสดงว่าอยู่ในห้องไลน์อาจารย์อ่ะร่ำรวยกันนะครับขอทุกคนโชคดีนะครับขอสิ้นสุดการไลฟ์เพียงเท่านี้นะครับ งวดนี้ออกอยู่นี่แหละครับจังหวัดนนท์นี่แหละสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนี่แหละบ่ได้สัญจรไสดอกนะสัญจรตะคนนี่แหละสิไปเที่ยวปีใหม่เข้าดาวอยู่หม่องใด <laughs> นะประมาณนี้เนาะพี่น้องเดี๋ยวค่อยเจอกันใน วันศุกร์ นะวันศุกร์นะโชคดีเด้อพี่น้องร่ำๆรวยๆเฮงๆปังๆกันโชคดีสวัสดีครับ